สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Ugly Duckling Podcast วันนี้เรามีเรื่องเล่าสนุกๆ จากนิทานพื้นบ้านไทยโบราณมาฝากกันนะคะ เรื่องราวความรักของนางพิกุลทอง เจ้าหญิงผู้เรอโฉมจากเมืองสัพพบุรี นางพิกุลทองนั้นงดงามดั่งนางฟ้า ยามเปล่งวาจาจะมีดอกพิกุลทองร่วงหล่นจากปาก แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อนางพิกุลทองถูกนางยักษ์กาขาวหลอกลวงจนกลายเป็นชะนี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป นางพิกุลทองจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามเรื่องราวสนุกๆของนิทานพื้นบ้านไทยโบราณอีกมากมาย จากช่องของพวกเรานะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองสัพพบุรี ปกครองโดยท้าวสันุราช และนางพิกุลจันทรา กษัตริย์และราชินีแห่งเมือง มีพระธิดาผู้เรอโฉม นามว่านางพิกุลทอง นางพิกุลทองนั้นมีรูปโฉมงดงาม ยามเปล่งวาจาจะมีดอกพิกุลทองร่วงหล่นจากปาก โหรทำนายว่านางพิกุลทองจะต้องพลัดพรากจากเมือง ท้าวสันุราชจึงห้ามมิให้นางออกจากวัง แต่แล้ววันหนึ่ง นางพิกุลทองก็เกิดร้อนรุ่มกรุ่มอุรา จึงได้ลาท้าวสันุราชไปเล่นน้ำกับพระพี่เลี้ยงในลำธาร นางยักษ์กาขาวที่แอบซุ่มดูอยู่ เห็นนางพิกุลทองก็เกิดหลงไหลในความงาม จึงหลอกลวงให้นางพิกุลทองหลงเชื่อ นางยักษ์กาขาวฉุดนางพิกุลทองลงไปใต้น้ำ ตีด้วยกระบองแล้วก็สาปให้เป็นชะนี นางยักษ์กาขาวจึงแปลงร่างเป็นนางพิกุลทองปลอม แล้วกลับไปที่วังแทน พระพิชัยมงกุฎเจ้าชายจากเมืองไพชยนต์ เดินทางมาสู่เมืองสัพพบุรี เพื่อสู่ขอพระธิดา เมื่อพบกับนางยักษ์กาขาวที่แปลงกายเป็นนางพิกุลทองปลอม ก็หลงรักและแต่งงานด้วย นางยักษ์กาขาวออกลูกชายสองคนชื่อ เจ้ารักและเจ้ายม หลายปีต่อมา นางพิกุลทองที่กลายเป็นชะนี อาศัยอยู่ในป่า เก็บดอกพิกุลทองที่ร่วงหล่นจากป่านำไปแลกข้าวปลาอาหารจากชาวบ้าน วันหนึ่ง เจ้ารักและเจ้ายมเข้าป่าไปเก็บเห็ด พบกับนางชะนี เจ้ารักรู้สึกคุ้นเคยกับนางชะนี จึงเก็บดอกพิกุลทองที่ร่วงหล่นจากป่าของนางชะนี นำไปให้พระพิชัยมงกุฎดู พระพิชัยมงกุฎจำดอกพิกุลทองได้ จึงรู้ว่านางชะนีผู้นั้นคือนางพิกุลทองภรรยาที่แท้จริงของเขา นางยักษ์กาขาวรู้เรื่องเข้า ก็โกรธแค้นมาก จึงแปลงกายเป็นนกอินทรีพยายามจะจับเจ้ารักและเจ้ายม แต่พระพิชัยมงกุฎใช้ธนูยิงนางยักษ์กาขาวจนตาย นางพิกุลทองกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่ง ครอบครัวของนางพิกุลทองได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกเขามีความสุขอย่างมาก พระพิชัยมงกุฎรู้สึกสำนึกผิดที่หลงเชื่อนางยักษ์กาขาว และขอโทษนางพิกุลทองสำหรับทุกสิ่ง นางพิกุลทองให้อภัยพระพิชัยมงกุฎ ทั้งหมดใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นางพิกุลทองสอนให้ลูกชายทั้งสองเป็นคนดี มีคุณธรรมและไม่หลงกลคนชั่ว เรื่องราวความรักของนางพิกุลทองกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา สอนให้ผู้คนรู้จักรักษาสัจจะ ยึดมั่นในความดี และไม่โลภหลงในรูปกายภายนอก จบลงแล้วกับเรื่องราวของนางพิกุลทอง นิทานพื้นบ้านไทยโบราณที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและคติสอนใจ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Ugly Duckling Podcast ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามเรื่องราวสนุกๆ ของนิทานพื้นบ้านไทยโบราณอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปนะคะ